เครื่องปริ้นรุ่นนี้เป็นเครื่องปริ้นเลเซอร์มัลติฟังก์ชันแบบไร้สาย ใช้พิมพ์สแกนและถ่ายเอกสารด้วยความเร็วในการพิมพ์สูงสุดถึง ยี่สิบ แผ่นต่อนาที ถ่ายเอกสารได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้า ชุด และสแกนภาพให้มีความละเอียดของภาพสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย คูณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ดี พี ไอ นอกจากนี้ยังสามารถสั่งพิมพ์ผ่านเครือข่ายไร้สาย Wireless ได้อีกด้วย ทำให้การพิมพ์งานของคุณไม่ยุ่งยากอีกต่อไป สุดถึง ยี่สิบ แผ่นต่อนาที ถ่ายเอกสารได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้า ชุด และสแกนภาพให้มีความละเอียดของภาพสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย คูณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ดี พี ไอ นอกจากนี้ยังสามารถสั่งพิมพ์ผ่านเครือข่ายไร้สาย Wireless ได้อีกด้วย ทำให้การพิมพ์งานของคุณไม่ยุ่งยากอีกต่อไป เครื่องปริ้นมัลติฟังก์ชันสำหรับบุคคลทั่วไปหรือสำนักงานขนาดเล็กที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการพิมพ์งาน แต่ยังคงได้ภาพที่มีคมชัดคุ้มค่าเกินราคา โดยเครื่องปริ้นนี้สามารถรองรับงานพิมพ์ได้หลากหลาย พิมพ์ได้เร็ว สิบสอง ภาพต่อนาที และเพิ่มประสิทธิภาพการพิมพ์ได้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด ภาพต่อนาทีใน Fast Mode นอกจากนี้ตัวเครื่องมีความทนทานที่มาพร้อมกับ Sleep Mode ทำให้สามารถเปิดใช้งานได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไม่ขาดตอนอีกด้วยค่ะ คงได้ภาพที่มีคมชัดคุ้มค่าเกินราคา โดยเครื่องปริ้นนี้สามารถรองรับงานพิมพ์ได้หลากหลาย พิมพ์ได้เร็ว สิบสอง ภาพต่อนาที และเพิ่มประสิทธิภาพการพิมพ์ได้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด ภาพต่อนาทีใน Fast Mode นอกจากนี้ตัวเครื่องมีความทนทานที่มาพร้อมกับ Sleep Mode ทำให้สามารถเปิดใช้งานได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไม่ขาดตอนอีกด้วยค่ะ เครื่องปริ้นรุ่นนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของเครื่องปริ้นเลเซอร์ขาวดำ ราคาประหยัดที่มีความละเอียดการพิมพ์สูงสุดที่ สองพันสี่ร้อย by หกร้อย ดี พี ไอ สูงถึง ยี่สิบ แผ่นต่อนาที นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อเครือข่ายไร้สาย Wireless สะดวกสำหรับใช้งานกับทุกคนที่เชื่อมต่อในเครือข่ายเดียวกัน สามารถสั่งพิมพ์งานได้จากทั้งคอมพิวเตอร์ส่วนตัว โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายกับแอปพลิเคชัน ePrint and Amp Scan หรือสั่งพิมพ์จากหน้าเว็บก็ได้ หกร้อย ดี พี ไอ สูงถึง ยี่สิบ แผ่นต่อนาที นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อเครือข่ายไร้สาย Wireless สะดวกสำหรับใช้งานกับทุกคนที่เชื่อมต่อในเครือข่ายเดียวกัน สามารถสั่งพิมพ์งานได้จากทั้งคอมพิวเตอร์ส่วนตัว โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายกับแอปพลิเคชัน ePrint and Amp Scan หรือสั่งพิมพ์จากหน้าเว็บก็ได้ หากคุณกำลังมองหาเครื่องปริ้นเลเซอร์สีสำหรับสำนักงาน ให้เครื่องปริ้นรุ่นนี้คือคำตอบของคุณ ด้วยประสิทธิภาพในการพิมพ์สูงสุด สิบแปด แผ่นต่อนาที พร้อมด้วยระบบพิมพ์สองหน้าอัตโนมัติ และยังมีถาดป้อนเอกสารอัตโนมัติ เอ ดี เอฟ ที่ช่วยให้ถ่ายเอกสารหรือสแกนหลายชุดพร้อมกันได้ในคราวเดียว และสามารถแชร์เครื่องปริ้นกับผู้ใช้หลายคนผ่าน Wi-Fi แถมยังสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยค่ะ พิมพ์สูงสุด สิบแปด แผ่นต่อนาที พร้อมด้วยระบบพิมพ์สองหน้าอัตโนมัติ และยังมีถาดป้อนเอกสารอัตโนมัติ เอ ดี เอฟ ที่ช่วยให้ถ่ายเอกสารหรือสแกนหลายชุดพร้อมกันได้ในคราวเดียว และสามารถแชร์เครื่องปริ้นกับผู้ใช้หลายคนผ่าน Wi-Fi แถมยังสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยค่ะ เครื่องปริ้นรุ่นนี้เป็นเครื่องปริ้นมัลติฟังก์ชันอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถทำงานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์สแกนและถ่ายเอกสารได้ทั้งเอกสารสีและขาวดำ มาพร้อมกับฟังก์ชัน เอ ดี เอฟ ที่ช่วยให้ถ่ายเอกสารหรือสแกนเอกสารหลายๆชุดพร้อมกันได้ สามารถสั่งงานจากอุปกรณ์มือถือผ่าน Wi-Fi ได้ นอกจากนี้ยังมี Fast Mode ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการพิมพ์ และประหยัดเวลาการทำงานมากยิ่งขึ้น เอกสารได้ทั้งเอกสารสีและขาวดำ มาพร้อมกับฟังก์ชัน เอ ดี เอฟ ที่ช่วยให้ถ่ายเอกสารหรือสแกนเอกสารหลายๆชุดพร้อมกันได้ สามารถสั่งงานจากอุปกรณ์มือถือผ่าน Wi-Fi ได้ นอกจากนี้ยังมี Fast Mode ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการพิมพ์ และประหยัดเวลาการทำงานมากยิ่งขึ้น คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด